ช่วงแรกๆอากงเขาบอกว่าขายดีนะครับรอไปถึงหน้าปากซอยเลยคิดว่าเหมือนมันจะไม่ค่อยมีคนทำครับตุ๋นไม่ค่อยซ้ำใครมากกว่าเราเยอะกว่าแล้วเราก็ถ้วยต่อถ้วยจริงๆอร่อยตามวัตถุดิบที่เราใส่เลยครับก็อยู่ที่รสมือด้วยครับแต่เราทำประมาณ สิบห้า สิบหก ซึ้งประมาณนี้ใช่
แล้วรวมเป็นถ้วยๆนี่มีกี่ถ้วยแล้วคะต่อวัน
ก็ประมาณสองร้อยได้ครับ
หมดทุกวันไหมคะ
แต่ก่อนใช่ครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วอย่างที่บอกครับเงียบ ชื่อเล่นชื่อเลนะครับเป็นเจ้าของร้านพ่อครัวเถื่อนยอดนักตุ๋นครับ ร้านเปิดมาแล้วมากกว่า ห้าสิบ ปีครับผมมาสานต่อครับเป็นรุ่นที่สามต่อจากป้าปีนี้อายุ ยี่สิบสอง ครับผมเสียดายวิชาของอากงครับอากงเขาเป็นคนตั้งต้นร้านนี้มาแล้วป้าเขาก็จะเลิกทำแล้วครับมันไม่มีใครมาสานต่อผมเลยตั้งใจจะมาทำต่อไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลยครับแค่ไม่รู้ว่าผมมือหนักกว่าป้าหรือเปล่าก็แค่นั้น ชื่อร้านที่ได้ยินมาเหมือนจะเป็นเพื่อนอากงเขาตั้งให้ครับเหมือนแบบว่าอากงเขามาเปิดเองเถื่อนๆนะครับไม่ได้เรียนแต่ก่อนอากงเป็นคนขับแท็กซี่ครับแล้วเขาก็เหนื่อยเขาก็มาเปิดร้านอาหารเองเถื่อนๆอร่อยเฉยอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ขายตุ๋นนะครับก็เลยเป็นยอดนักตุ๋นประมาณนี้ ถ้าทางร้านแนะนำก็จะมีเป็ดตุ๋นฟักมะนาวดองดอกไม้จีนเสฉวนไช้ซิมมะระสาหร่ายไก่ไทยก็ถ้าดีๆก็เป็นเป็ดตุ๋นฟักมะนาวดองครับขายดีที่สุดของร้านก็มีเป็นพวกเวลาคนท้องก็ไก่ดำตุ๋นยาจีนนะเด่นแปลกๆก็จะเป็นพวกไช้ซิมเสฉวนอันนี้คือถ้าคนชอบก็ชอบเลยถ้าคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยมันเป็นเหมือนผักดองไช้ซิมมันจะออกหวานเสฉวนมันเป็นดองเค็มอย่างเงี้ยครับใช่แล้วแต่คนชอบบางคนเอาเอาไช้ซิมก็ไม่เอาเสฉวนเลยคนเอาเสฉวนก็ไม่เอาไช้ซิมเลยอย่างนี้ใช่สาหร่ายเส้นผมก็มีคนชอบบางทีเขาก็มาเหมาไปหมดเลยบางวันครับก็เริ่มต้นจากหกสิบบาทถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ผมทำถ้วยต่อถ้วยไม่ได้มีแบบว่าต้มหม้อใหญ่แล้วมาตักก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับถึงจะสุกนะครับถ้าเอาไปเปื่อยๆก็ประมาณ สองถึงสาม ขึ้นไปนอกจากตุ๋นที่ร้านเราก็จะมีเป็นพวกเมนูผัดครับเป็นปลาสามรสน้ำสามรสสูตรของเราเองตั้งแต่รุ่นอากงครับมีเนื้อปูผงกะหรี่คะน้าฮ่องกงหมูกรอบวุ้นเส้นเกาเหลาแห้งกุ้ยช่ายขาวผัดเต้าหู้หมูสับประมาณนี้ครับ
แล้วพวกเนื้อสัตว์นี่มีเนื้ออะไรบ้างคะ
ก็จะมีเป็นไก่ไทยไก่ดำน่องไก่ขาไก่กระดูกหมูแค่นี้ห้าอย่างเลยใส่ใจครับทำถ้วยต่อถ้วยอย่างที่บอกนะครับเราใส่หมูทุกถ้วยครับทีละชิ้นอะไรเงี้ยทำวัตถุดิบทุกอย่างครับถ้วยต่อถ้วยเลยใส่วัตถุดิบแต่ละถ้วยประมาณเท่าๆกัน
กลุ่มลูกค้านี่เป็นกลุ่มไหนอะคะ
ตอนนี้จะเป็นวัยรุ่นก็ตามมาตามพวกรีวิวแหละครับแล้วก็ออฟฟิศแถวนี้ไม่ค่อยมีแล้วเป็นเอเชียทีคหมดแล้วเดี๋ยวนี้ร้านพ่อครัวเถื่อนยอดนักตุ๋นนะครับอยู่ที่เจริญกรุงเก้าสิบเอ็ดแยกหนึ่งครับจอดรถได้ที่เอเชียทีคนะครับแล้วก็วัดราชสิงขรร้านเราเปิดทุกวันปิดแค่วันพฤหัสวันเดียวครับผมเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงบ่ายสามโมงครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง หก สี่ เก้า หก เก้าครับเบอร์มือถือร้านหรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ร้านก็ได้ครับศูนย์ สอง สอง แปด เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้าครับเพจจะเป็นพ่อครัวเถื่อนเว้นวรรคขีดยอดนักตุ๋นครับถ้าต้องการโซตุ๋นร้อนๆมาลองร้านผมก็ได้นะครับผม